สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 13 กรกฎาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อันเช่เปิดไฟเขียวมาดริดพิจารณาขายอาซานะ โดยกันที่ทางเรอัลมาดริดนะฮะเปิดประตูรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาถึงเอเดนอาซากองกลางตัวรุกทีมชาติเบลเยียมในช่วงเสมอนี้ ซึ่งทางดาโลอันเชลติเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดนั้น จะปล่อยให้สโมสรเป็นผู้พิจารณาอนาคตของอาซาอย่างเต็มที่ หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมก็พร้อมจะขายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากทางเรเบโลสื่อของสเปน โดยอาซาประสบปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้งตลอด 3 ปีที่ผ่านมากับทางเรอัลมาดริดและในช่วงเวลาที่พร้อมลงสนามก็ดูเหมือนจะไม่เต็มร้อย และไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีนัก เหมือนที่เคยเห็นมากับทางเชลซี และทีมชาติเบลเยียมในครั้งนี้ ประกอบกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนะฮะของทางวินิซิอุส จูเนียร์กองหน้าทีมชาติบราซิลที่ยึดตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้าย เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมทำให้โอกาสในการลงสนามของอาซานั้นยิ่งลดน้อยลงไปในฤดูกาลหน้าหมายว่าอาซาจะให้คำมั่นสัญญากับแฟนๆแต่ว่าจะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้จงได้ และอันเชลติเองก็ยินดีจะให้โอกาสได้พิสูจน์ตนเองกันอีกครั้ง แต่ก็จะเปิดโอกาสให้สโมสรได้พิจารณาทุกข้อเสนอ และการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมในครั้งนี้ เชลซีจับตาเลเอาที่ยังไม่โอเคกับสัญญาใหม่ของมิลานในครั้งนี้นะ โดยทางเชลซีนะฮะแสดงความสนใจกำลังจับตามองสถานการณ์ของราฟาเอลเลเอาก่อนหน้าทีมชาติของทางโปรตุเกสของเอซีมิลาน โดยทางกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีรายงานข่าวนะว่าเชลซีสอบถามข้อมูลของเลเอาในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีการวางข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางเอซีมิลาน การที่ทางคาริเอเล่เดโลสปอร์ตยืนยันนะว่าเชลซีกำลังจับตาสถานการณ์ของเลเอาอย่างใกล้ชิด และมีแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งทีมอังกฤษที่เขาสนใจเช่นเดียวกันในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวระบุว่ามิลานยังไม่ใกล้เคียงกับการบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่กับทางเลเอาแม้สัญญาฉบับปัจจุบันยังมีอายุอีก 2 ปี หรือจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2024 และมีค่าฉีกสัญญาปัจจุบันสูงถึง 150 ล้านยูโร แต่ทางรอสโซเนลลี่ก็ต้องการรับประกันอนาคตของกองหน้าชาวโปรตุเกสรายนี้ให้เร็วที่สุดนะสำหรับสัญญาฉบับใหม่เลเอานั้นจะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นจากสัญญาฉบับปัจจุบันถึง 4 เท่าจาก 1.5 ล้านยูโรต่อปีมาเป็น 6 ล้านยูโรต่อปีและลดสัญญาลงเหลือ 90-100 ล้านยูโรแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของนักเตะมากมายนักในครั้งนี้ จอร์จินโญ่ภักดีอ้อนขอสัญญาใหม่ของทางสิงห์บรูนะ โดยทางจอร์จินโญ่กองกลางของทางเชลซีออกปากไปยังท็อตโบดีเจ้าของรายใหม่ให้ต่อสัญญาแทนที่ฉบับเดิมซึ่งเหลืออีกเพียงแค่ 11 เดือนเพราะตลอดช่วงเวลากว่า 5 ปีใต้ชายคาแห่งนี้เต็มที่มาเสมอโดยมิดฟิลด์อิตาเลียนย้ายตามอดีตเฮดโค้ชมาริซิโอ ซารีมาจากทางนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ปี 2018 ร่วมคว้าแชมป์ยูโรปาลีก 2019 และก็แชมเปี้ยนลีกปี 2021 ส่วนนามทีมชาติอิตาลีก็ซิลยูโร 2020 ไป โดยความโดดเด่นฝีเท้าส่งผลให้ถูกเชื่อมโยงโยกย้ายเสมอ แต่ล่าสุดนะฮะแข้งวัย 30 ปีรายนี้ ยืนกรานต้องการที่จะเล่นแซมฟอร์ดบริดจ์กันต่อไปในครั้งนี้ โดยแน่นอนว่าผมรัก chelsea อยู่ที่นี่แล้วผมรู้สึกดีเป็นอย่างมาก ก็ต้องการอยู่ต่อไป จอร์จินโญ่กล่าวในแคมป์ฝึกซ้อมที่ลอสแองเจลิสประเทศอเมริกา แต่คุณรู้ว่ามันมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งเรายังไม่ทราบในตอนนี้ ผมอยู่ที่นี่มีสัญญา และก็ชอบการได้อยู่กับทีม รู้สึกดีมากเลยนะ ดังนั้นผมจึงไม่คิดเรื่องการย้ายไปไหน กระแสข่าวลือเกิดขึ้นมาแล้วหลายปี มาทุกปี แต่ผมไม่คิดแบบนั้น มองเพียงแค่จุดที่อยู่ในตอนนี้ มีสมาธิเต็ม 100% ตัวอยู่ chelsea ใจก็อยู่ chelsea แรงบันดาลใจคือได้ทำในสิ่งที่ตนเองรัก มันคือความฝัน ดังนั้นความมุ่งมั่นก็คือ ผมได้ทำในสิ่งที่เฝ้าฝันเมื่อตอนเป็นเด็ก ฝันมาตลอดเรื่องเป็นแชมป์ ดังนั้นถ้าผมคว้าแชมป์รายการเดิมได้มันก็เป็นสิ่งที่พิเศษนะ ผมกระตุ้นให้ตนเองทำงานอย่างหนัก ผลักดันให้หนักทุกวัน เพราะว่าผมทำได้ในสิ่งที่รัก เมื่อเก็บตัวณศูนย์ฝึกซ้อมของทาง UCL ครบกำหนด คณะของสิงห์บลูเองจะเหินฟ้าจากทางแคลิฟอร์เนีย ไปดวลกับทางคลับอเมริกา วันที่ 16 กรกฎาคม อย่างลาสเวกัส ชาร์ลอต FC วันที่ 20 กรกฎาคม ที่นอร์ทแคโรไลนา และก็อาร์เซนอลวันที่ 12 กรกฎาคม อย่างฟลอริดาในครั้งนี้ สิงห์ใกล้ตกลงนาโปลีคว้าตัวคาลิบอรี่ 35 ล้านปอนด์นะ โดย chelsea ตกเป็นข่าวว่าใกล้จะตกลงค่าตัวมูลค่ามากกว่า 35 ล้านปอนด์กับทางนาโปลีสำหรับการคว้าตัวคาริดูคูลิบอรี่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลได้แล้ว โดยกาโชเมกาโต้รายงานข่าวข้อตกลงที่สามารถมีการตัดสินใจได้ในอีก 24 ชั่วโมงขณะนี้ ซึ่งการไล่ล่าคูลิบารีเกิดขึ้นหลังสิงห์บลูได้รับรายงานว่าจูเวนตุสกำลังเจรจาขายมัชชัยเดลิกให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกแม้มาลายจะมองว่าคูลิบารีสามารถเข้ามาเป็นตัวแทนของเดลิกแต่นาโปลีเองต้องการจะขายเขาให้กับสโมสรต่างแดนมากกว่าคู่แข่งในลีกเดียวกัน โดยตามการรายงานจากทาง The Atlantic นะฮะ และกาเซต้าเดโลสปอร์ตได้รายงานว่ามีการประชุมกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดย chelsea ใกล้ตกลงค่าตัวกับทางนาโปลีได้แล้ว รวมถึง ข้อตกลงส่วนตัวกับทางคูลิบารีกันอีกด้วย ซึ่งดาวเตะวัย31ปีรายนี้เหลือสัญญาถึงปี 2023 และจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ตกลงที่จะขยายสัญญาออกไป เนื่องจากสโมสรมีการปรับลดค่าจ้างจากข้อตกลงปัจจุบันของเขา เขาถูกคาดว่าจะกลายเป็นกัปตันทีมคนใหม่ หลังลอเรนโซ อินซิเย่ถูกปล่อยตัว และก็ย้ายไปอยู่กับทางโตเรนโต FC แบบไร้ค่าตัวในครั้งนี้ โดยทางออเรลิโอ เด ลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีได้บอกปัดข้อเสนอ 100 ล้านยูโร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่นี่เป็นฤดูกาลสุดท้ายในสัญญาของคูลิบาลีและสโมสรเองก็กำลังอยู่ในกระบวนการการลดค่าใช้จ่ายกันในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย สเตอร์ลิงเขียนจดหมายขอบคุณแมนเชสเตอร์ซิตี้บินตามสมทบ chelsea นะ โดยขอให้โชคดีเมื่อทางบราฮิมสเตอร์ลิงขอบคุณแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังค้าแข้งด้วยกันมานานกว่า 7 ปีและช่วยให้ตนเองเติบโตขึ้นก่อนจะอำลาถิ่นเอติอาสไปซบ chelsea ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางบราฮิมสเตอร์ลิงว่าที่ปีกคนใหม่ของทาง chelsea เขียนจดหมายขอบคุณแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังตกลงย้ายมาซบสิงห์บลูด้วยค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,012 ล้านบาทและเตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้โดยในเวลานี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปีรายนี้ออกเดินทางไปที่ลอสแองเจลิสประเทศอเมริกาแล้วเพื่อตามไปสมทบกับทางทัพ chelsea ที่มีโปรแกรมลงเล่นนัดอุ่นเครื่อง 3 นัดในแดนลุงแซมรวมทั้งเจอกับทางอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมนี้ก่อนจะเปิดตัวกับทาง chelsea นั้นทางสเตอร์ลิงเขียนจดหมายขอบคุณเรือใบสีฟ้ามีใจความได้ว่า 7 ฤดูกาล 11 แชมป์เมเจอร์ความทรงจำที่อยู่ตลอดไป โดยถึงทีมงานโค้ชที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาผมตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อนร่วมทีมที่เป็นมากกว่าคนที่ผมร่วมเล่นด้วยสตาฟทีมงานเจ้าหน้าที่ในสำนักงานแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทีมและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ความเคารพของผมที่มีต่อพวกคุณไม่อาจจะยิ่งใหญ่มากไปกว่านี้อีกแล้วมันเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมผมขอขอบคุณทั้งช่วงเวลาที่มีขึ้นและก็ลงช่วงที่ตกต่ำได้ทดสอบความแข็งแกร่งและการแก้ไขปัญหาทำให้ผมได้ยืนอยู่ตรงหน้าคุณฐานะที่เป็นตัวเองในแบบตรงนี้ดีที่สุดในครั้งนี้ ผมมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ตั้งแต่อายุ 20 ปี วันนี้ผมลาจากฐานะผู้ชายเต็มตัวคนหนึ่งผมขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอดมาผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้สเตอร์ลิงคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายฐานี้ทางสเตอร์ลิงย้ายจากทาง Liverpool มาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2015 ก่อนจะลงเล่นกับทางเรือใบสีฟ้า 339 นัดในทุกรายการโดยทำไปทั้งสิ้น 131 ประตูกับอีก 95 แอสซิสต์ในครั้งนี้ chelsea เล็งการานาบีเสริมคมหลังแห้วราฟินญานะ โดยสิงห์บลู chelsea เตรียมเปิดการเจรจาในการคว้าตัวแซนาบรีปีกทีมเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมหลังสอบพลาดตัวได้ตัวราฟินญาไปฟอร์มร้อนแรงของทางลีดในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้ทางสิงห์บลูทำท่าจะปิดดีลในการคว้าตัวราฟินญามาร่วมทีมได้สำเร็จแต่สุดท้ายดีลดังกล่าวก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดและทำท่าจะต้องยุติลงเมื่อทางปีกชาวบราซิลต้องการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนารวมไปถึงการเจรจาที่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วทำให้ล่าสุดทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่า chelsea เตรียมที่จะเบนเป้าไปล่าตัวแซนาบรีปีกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพแทนโดยกันนี้หลังนักเตะต้องการจะย้ายออกทางถิ่นอาริอันอารีนาหลังไม่ค่อยได้รับโอกาสจากทางจูเลียนนาเกลมันให้ลงเล่นเท่าที่ควรนักโดยเสนอราคาค่าตัวของนาบรีอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหาของ chelsea แต่อย่างใดในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ